الحمد لله الحمد لله الذي كتب على عباده الابتلاء ليختبر صدق الإيمان وجعل الصبر مفتاح الفرج والرضوان وأمرنا عند نزول المصائب أن نرجع إليه بقلوب خاشعة وألسنة ذاكرة فنقول كما أمرنا إنا لله وإنا إليه راجعون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. พี่น้องมุสลิมีนฮาดิรีนผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลารักและเมตตาทุกท่านอัลฮัมดุลิลลาห์ อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงดูแลผู้ทรงเมตตาเรา ได้กำหนดให้เรามีชีวิตในโลกนี้ เพื่อเป็นทางผ่าน เพื่อเป็นทางผ่านไปสู่โลกหน้า ดุนยานี้ไม่ใช่ที่ถาวร เราจะอยู่ในโลกนี้เพียงชั่วคราวเท่านั้น เป็นเพียงแค่สนามทดสอบ ที่อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะดูว่า ใคร ที่จะทำตามคำสั่งของพระองค์ได้ดีที่สุด และผ่านบททดสอบของพระองค์เพื่อไปรอรับ ผลบุญในโลกหน้าอันนิรันดร อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสเอาไว้ ยากอมิ อินนามะฮาซิฮิลฮายาตุดดุนยามะตาอ์ วะอินนัลอาคิเราะตะฮิยะดารุลกราร เป็นคำนาซีฮัตจากชาย ชายที่ศรัทธาในหมู่กลุ่มชนของฟิรเอาน์ ได้กล่าวเตือนพรรคพวกของตัวเองว่ายากอม โอ้พรรคพวกของฉัน อินนามะฮาซิฮิลฮายาตุดดุนยามะตาอ์ ชีวิตในโลกดุนยานี้เป็นเพียงแค่ความสุขชั่วครู่ ชั่วคราวเท่านั้น วะอินนัดดารัลอาคิเราะห์วะอินนัลอาคิเราะห์ และแท้จริงแล้ววันอาคิเราะห์ ฮิยาดารุลกราร คือสถานที่ที่เราจะได้อยู่อย่างถาวร เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราจึงต้องย้ำเตือนตัวเองอยู่เสมอ ว่าแท้จริงแล้ว เราจะต้องกลับไปสู่อาคิเราะห์ เรามาจากอัลลอฮ์ และเราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์เหมือนคำกล่าวที่เรากล่าวอยู่เสมอว่า อินนาลิลลาห์เรามาจากอัลลอฮ์เราเป็นของอัลลอฮ์วะอินนาอิลัยฮิราญิอูนและเราจะต้องกลับไปหาพระองค์อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีหะดีษ ที่กล่าวถึงดุอานี้ จากอุมมุซะลามะห์ รฎิยัลลอฮุอันฮา อุมมุลมุอ์มินีน ภรรยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนะฮะกาลัต سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم مسلم تصيبه مصيبة ويقول ما أمرنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها إلا أخلف الله له خيرا منها قالت فلما مات أبو سلمة قلت أي المسلمين خير من أبي سلمة أول بيت هاجر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إني قلتها فأخلف الله لي رسول الله صلى الله عليه وسلم ท่านหญิงอุมมุซะลามะห์ บอกว่า นางได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ไม่มีมุสลิมคนไหนที่เจอกับบททดสอบ ไม่มีมุสลิมคนใดที่เจอกับปัญหาใดๆความทุกข์ยากมุซีบะห์ใดๆแล้วเขาก็กล่าวตามที่อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้เขากล่าว ให้เขากล่าวดุอานี้ บททดสอบนี้ปกติแล้วอินนาลิลลาห์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน เรามักจะกล่าวกันตอนไหนครับ เรามักจะกล่าวกันตอนที่เราได้ยินคนเสียชีวิต ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะคนที่เสียชีวิต มุซีบะห์ใดๆที่เราเจอ มุซีบะห์ส่วนตัวไม่จำเป็นต้องรอให้คนเสียชีวิต รถยนต์เราเกิดปัญหา เจออุบัติเหตุ เจอกับประสบอุบัติภัยต่างๆอย่างพี่น้องของเราที่เจอกับน้ำท่วมอุทกภัย อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอุบัติเหตุใหญ่เราสามารถที่จะกล่าวดุอานี้ได้ตลอดอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน อัลลอฮุมมะจุรนีฟีมุซีบะตี วะอัคลิฟลีค็อยรัมมินฮาดุอาเพิ่มเข้าไปนิดนึงจากอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน เราเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ และเราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ ยาอัลลอฮ์ได้โปรดให้ผลบุญในมุซีบะห์ของฉัน ฉันเจอกับอุบัติเหตุรถของฉันประสบอุบัติเหตุขอให้อัลลอฮ์ตะอาลาให้ผลบุญกับสิ่งที่ฉันต้องเจอในวันนี้ วะอัคลิฟลีค็อยรอมินฮาและขอให้อัลลอฮ์ ทดแทนให้กับฉันด้วยสิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราวันนี้เราหวังว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะทดแทนจะชดใช้ให้กับเรา ด้วยผลบุญและด้วยสิ่งอื่นที่ดีกว่าสิ่งที่เราเจอ ท่านหญิงอุมมุซะลามะห์ ท่านได้ยินหะดีษนี้ ก่อนที่สามีของนางจะเสียชีวิต และเมื่อสามีของนางเสียชีวิตอบูซะลามะห์เป็นสามีคนแรกของนางชีวิต นางก็กล่าวดุอานี้เพราะนางเชื่อในหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่นางก็ถามตัวเองว่า อัลลอฮฺตะอาลาจะชดใช้ใคร จะทดแทนใครที่ดีกว่าสามีของฉัน นางยังไม่รู้ เพราะในชีวิตของนางนางมีความรู้สึกว่าคนที่ดีที่สุดก็คือสามี สามีของนางไม่มีใครที่จะเทียบกับอบูซะลามะห์ได้อีกแล้ว นางเป็นครอบครัวแรก ครอบครัวของอบูซะลามะห์และอุมมุซะลามะห์ เป็นครอบครัวแรกที่ฮิจเราะห์ จากมักกะฮ์ไปยังเมืองมะดีนะห์ เพราะฉะนั้นไม่มีครอบครัวไหนที่จะประเสริฐมากไปกว่า ครอบครัวนี้สามีของนางในใจของอุมมุซะลามะห์คือสามีที่ดีที่สุดแต่นางก็กล่าวดุอานี้ เพราะนางเชื่อว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทดแทนให้กับนางด้วยสิ่งที่ดีกว่าในขณะที่นางยังไม่รู้ว่าจะมีใครที่ดีกว่าอบูซะลามะห์ สุดท้ายพี่น้องครับ บางรายงานบอกว่ามีซอฮาบะห์หลายคน มาสู่ขออุมมุซะลามะห์หลังจากพ้นอิดดะห์ไปแล้ว คนนั้นมาขอนางปฏิเสธคนนี้มาขอนางปฏิเสธในใจของนางยังคงคิดว่าอบูซะลามะห์ดีที่สุดสำหรับนาง แล้วสุดท้าย ผลจากการที่นางขอดุอาก็เป็นจริง เพราะบุคคลที่มาสู่ขอนางก็คือ รอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วมีใครอีกที่จะดีไปกว่าที่จะประเสริฐไปกว่านบีของอัลลอฮ์ศาสนทูตของอัลลอฮ์รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมย่อมต้องดีกว่าอบูซะลามะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นสุดท้ายนางก็ได้แต่งงาน กับท่านนบีได้กลายเป็นอุมมุลมุมินีนอุมมุซะลามะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮาเพราะฉะนั้นพี่น้องครับดุอานี้อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิราญิอูนอัลลอฮุมะจุรนีฟีมุซีบะตีวะอัคลิฟลีค็อยรัมมินฮาให้เรากล่าว ได้ตลอดไม่จำเป็นว่าต้องรอคนเสียชีวิตเราเจอกับเหตุการณ์ที่เราไม่ชอบเราสูญเสียอะไรบางอย่าง จริงๆแล้วดุอานี้อยู่ในอัลกุรอานุลกะรีม ที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى บอกว่า วะลานับลูวันนะกุมบิชัยอิมมินัลคอฟวัลญูอวะนักซิมินัลอัมวาลิวัลอันฟุซิวัสซะมะราตวะบัชชิริศศาบิรีนอัลลซีนอิซาอัศาบัตฮุมมุซีบะตุนกาลูอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิราญิอูนอุลาอิกะอะลัยฮิมศอลาวาตุมิรร็อบบิฮิมวะเราะห์มะฮ์วะอุลาอิกะฮุมุลมุฮตะดูนอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าแน่นอนเราขอสาบานว่าแน่นอนเราจะทดสอบพวกเจ้า อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าจะทดสอบมนุษย์ทดสอบด้วยอะไรด้วยความหวาดกลัวจากศัตรูสักเล็กน้อยด้วยความหิวโหยสักเล็กน้อย ด้วยความบกพร่องด้วยความพร่องลงด้วยความลดลงของทรัพย์สินของชีวิตของเรือกสวนผลไม้ต่างๆที่จะเป็นผลผลิตทางการเกษตรอัลลอฮฺตะอาลาทดสอบเราด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดภัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆที่พระองค์ประทานมาให้กับเรา อัลลอฮฺตะอาลาก็บอกว่าวะบัชชิริศซอบิรีน จงแจ้งข่าวดีกับบรรดาคนที่อดทนต้องอดทน คนที่อดทนก็คือ อัลลซีนะอิซาอัศาบัตฮุมมุซีบะฮ์เวลาที่พวกเขาเจอกับมุซีบะห์ใดๆเจอกับโรคร้ายเจอกับอุบัติเหตุเจอกับภัยต่างๆที่ตัวเองต้องประสบพวกเขาจะกล่าวว่าอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิราญิอูน สังเกตให้ดี อายัดนี้มีทั้ง ซุนนะตุนเกานียะห์ ซุนนะตุนเกานียะห์หมายถึง การที่อัลเลาะห์ตะอาลากำหนดมาเป็นวิถีแห่งธรรมชาตินั่นก็คืออัลอิบติลาอัลอิบติลาซุนนะตุนเกานียะห์ เราไม่สามารถที่จะหนีพ้นได้ แต่ในขณะเดียวกัน เวลาที่เราเจอกับซุนนะตุนเกานียะห์อัลเลาะห์ตะอาลาก็แนะนำ ซุนนะตุนชะรอียะห์ ซุนนะห์ที่เป็นบทบัญญัติของพระองค์นั่นก็คือการกล่าวการอดทนและการกล่าวว่าอินนาลิลลาห์วะอินนาอิลัยฮิราญิอูนสุดท้ายสิ่งที่เราจะได้รับก็คืออุลาอิกะอะลัยฮิมศอลาวาตุมมิรร็อบบิฮิมวะเราะห์มะฮ์วะอุลาอิกะฮุมุลมุฮตะดูนอัลเลาะห์ตะอาลาจะประทานเราะห์มะฮ์ความเมตตาของพระองค์ให้กับเราและเราจะได้รับฮิดายัตจะได้รับการช่วยเหลือจะได้รับทางนำช่องทางที่เราจะใช้แก้ปัญหาในชีวิตของเราเพราะฉะนั้น พี่น้องครับ มีตัวอย่าง จากซะลัฟบางท่าน ยะกูลชุรัยฮ์อัลกาฎี อินนีละอุซาบุลมุซีบะฮ์ ฟะอะฮมัดุลลอฮะอะลัยฮาอัรบะอะมะราต อัฮมัดุ อัฮมัดุฮุอิซลัมยะกุน อะอซะมะมินฮา วะอัฮมัด อิซรซะกะนิศศบรอะลัยฮา วะอัฮมัด إذ وفقني للاسترجاع لما أرجو من الثواب وأحمد إذ لم يجعلها في ديني ชุรอยอัลกาฎีเป็นหนึ่งในจำนวนซะลัฟอัศศอลิฮ์ท่านบอกว่า ยามที่ฉันเจอกับมุซีบะห์ใดๆเวลาที่ฉันเจอกับบททดสอบใดๆฉันจะกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์สี่ครั้ง ฉันจะสดุดีอัลลอฮ์ตะอาลาสี่ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง สดุดีอัลลอฮ์ เพราะบททดสอบอันนี้ที่ฉันเจอเนี่ย มันไม่ได้ใหญ่โตมากกว่าที่ฉันจะแบกรับมันไหวพี่น้องครับ ให้เราลองคิดดูเวลาที่เราเจอกับบททดสอบใดๆเรายังแบกรับมันไหวอยู่ถ้าอัลลอฮ์ตะอาลาทดสอบเราด้วยบททดสอบที่หนักกว่านั้นเราจะรับไหวไหม เพราะฉะนั้นยังมีสิทธิ์ที่เราจะกล่าวสดุดีอัลลอฮ์เวลาที่เราเจอบททดสอบเพราะมันไม่ได้หนักหนาเกินกว่าที่เราจะแบกมันเอาไว้ อันที่สองสดุดีอัลลอฮ์ตะอาลาครั้งที่สองเพราะอัลลอฮ์ตะอาลาให้ให้ริสกีด้วยความอดทนหมายถึงอัลลอฮ์ตะอาลาให้ฉันอดทน เจอกับบททดสอบแล้วยังเหลือความอดทนอยู่ในตัวเราอัลฮัมดุลิลลาห์ และครั้งที่สามที่ฉันสดุดีอัลลอฮ์เพราะ อัลลอฮ์ตะอาลาให้เตาฟีกกับฉันได้กล่าวอิสติรจา ได้กล่าวอินนาลิลลาห์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเวลาที่ฉันกล่าวดุอานี้ฉันก็จะได้บุญจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และประการสุดท้าย ฉันกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ เวลาที่ฉันเจอบททดสอบเพราะว่าบททดสอบนั้นมันไม่ได้เป็นบททดสอบที่ทำลายศาสนาของฉัน ซุบฮานัลลอฮ์ บททดสอบบางอย่างที่เราเจอ อาจจะเป็นบททดสอบที่ทำให้เราเหนื่อยแต่มันยังไม่ถึงขั้นทำให้เราหลุดไปจากอิสลาม ดีแค่ไหนแล้ว เพราะบททดสอบบางอย่างอาจจะทำให้คนคนหนึ่งสูญเสียอีมานสูญเสียอากีดะห์สูญเสียศาสนาของตัวเอง ดังนั้นถ้าเป็นบททดสอบในดุนยาที่ยังไม่ได้ทำให้เราเสียความเป็นมุสลิมของเราเสียอีมานของเราเรายังสามารถที่จะขอบคุณต่อ Allah سبحانه และ تعالى ได้อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวัลซิกริลฮะกีมวะตะกับบลมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮูอินนะฮูฮุวัสซะมีอุลอาลีมأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون. พี่น้องครับ พี่น้องของเราในพื้นที่ประสบอุทกภัยยังต้องพบความยากลำบาก อย่างสาหัส แม้ว่าเราจะดีใจกับเหตุการณ์ทุกอย่างที่ผ่านพ้นไปแล้ว แต่ก็ยังต้องการความช่วยเหลือในการฟื้นฟูอีกมาก เพื่อให้สภาพต่างๆกลับมาเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้น เป็นสิ่งที่เราจะต้องร่วมมือร่วมใจกันให้ความช่วยเหลือ มอบน้ำจิตน้ำใจในทุกทุกทางที่เราจะทำได้ ไม่ว่าจะเป็นแรงกายแรงทรัพย์แรงใจหรืออย่างน้อยที่สุดก็คือการขอดุอา ขอดุอาให้พี่น้องที่ประสบกับ บททดสอบที่เราไม่ได้เจอ ได้เจอได้เจอได้พบกับความคลี่คลาย ได้พบกับการช่วยเหลืออย่างเร็วที่สุดอินชาอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى اللهم يا رحيم يا قدير يا من بيده ملكوت السماوات والأرض أسألك في هذه الساعة أن تفرج الكرب أن تفرج الكرب عن جميع المصابين بالفيضانات اللهم اجعل لهم من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ومن كل بلاء عافية وارزقهم الصبر والثبات وأبدل خوفهم أمنا وحزنهم فرحا وضيقهم سعة وأجرهم في مصيبتهم وأخلف لهم خيرا منها إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وأعد كلمتك إلى إلى يوم الدين اللهم أصلح لنا وأصلح اللهم أصلح لنا أحوالنا وأحوال المسلمين في كل مكان ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.